Merry Christmas จ้าทุกคนเอายังไม่ถึงนะคะ อันนี้ซ้อมไว้ก่อนไง วันนี้นะคะ แค่มีไหมพรมคริสต์มาสมาแนะนำนะคะ สินค้าขายดีมาก จะบอกเลยป้ายนี้นะคะ เป็นงานเกรด A สินค้าขายดีของทางโกดังเลยนะคะ ปีที่แล้วอะทุกคนแย่งกันหัวแทบแตก เออบอกเลยนะคะ ไม่เชื่อลองดูนะจ๊ะ เกรด A สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รีบนะ บอกเลยนะคะ งานคริสต์มาสใครขายก่อนรวยก่อน เอาเป็นว่าเปิดก่อนรวยก่อนนะทุกคน สินค้าลงสดสดใหม่ๆร้อนๆหอมกลุ่นออกจากเตาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รองานไหมพรมคริสต์มาสอยู่นะคะ รีบได้รีบ ถ้าเราขายก่อนเราก็จะมีลูกค้าก่อนนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยช่วงนี้เริ่มขายกันแล้วนะ ยิ่งถ้าใครรอให้ถึงช่วงคริสต์มาสแล้วขายนะคะ แคร์บอกเลยว่าช้ามากทุกคน ยิ่งใกล้ถึงเทศกาลกระสอบยิ่งหายากยิ่งราคาสูง เอาเป็นว่าปีที่แล้วอ่ะคือมีเงินก็ซื้อไม่ได้นะคะ คริสต์มาสเนี่ยหายากเป็นงานตามหางาน rare item จริงๆ เพราะฉะนั้นแนะนำจากประสบการณ์ตรงของโกดังที่ขายส่งนะคะ ให้ทุกคนซื้อตุนเลย ขายก่อนรวยก่อนอันนี้เรื่องจริงนะทุกคน บางคนน่ะคือขายจนแบบเก็บเงินเป็นกอบเป็นกำแบบเอ้ยซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรได้เลยนะ จะบอกเลยเสื้อผ้ามือสองเนี่ย ใครทำเป็นนะคะ รวย ไม่ใช่ว่าทุกคนซื้อกระสอบไปอ่ะจะขายได้ทุกตัวทุกคนไปแยกนะ แยกหัวผ้าแยกลายนะคะ เป็นบางบางกระสอบเนี่ยมันจะมีแบบถักแบบทอนะให้ทุกคนไปแยกนะ แล้วเอาไปซักเอาไปคลีน ให้มันเห็นทรงนะคะ ให้มันสะอาดนะ ขายง่ายมากนะทุกคนแล้วแบบบางคนเนี่ย ซื้อไปติดใจเขากลับมาซื้อซ้ำใกล้เทศกาลนะยิ่งขายดีมาก ไม่เชื่อลองค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองดูอยู่นะคะ ตัดสินใจได้เลยทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ไหมพรมคริสต์มาสป้ายแดงเกรด A รุ่นนี้เป็นสินค้าที่แคร์แนะนำช่วงนี้นะคะ ใครที่ไลฟ์สดขายนะคะ แนะนำซื้อไปหลายๆลูกเลย แล้วไปเปิดไปคัดหัวผ้าทีเดียวทุกคน ทุกคนจะขายแล้วแบบเห็นเงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ ยิ่งใครซื้อไปเยอะใช่ไหม เปิดคัดหัวผ้าได้เยอะทุกคน แยกหัวผ้าก่อน ขายทำราคาก่อน บางตัวขายได้แบบหลักหลายร้อยเลยนะ แล้วน้ำสองหรือว่าสภาพที่แบบลายน้อยลายอะไรเราก็คัดเราก็แยกแล้วขายราคาลดหลั่นลงมานะคะ เอาเป็นว่าใครไลฟ์สด ใครมือใหม่ ใครขายในห้าง หรือใครที่ต้องการแบบจับราคาสูงๆนิดนึงนะคะ แค่แนะนำให้เล่นงานกระสอบเกรด A นะทุกคน เพราะว่าขายไปแล้วเนี่ย หัวใจพองโตเวลาเปิดกระสอบมาแล้วแบบเฮ้ยผ้าใหม่สีสดอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่แบบไม่ค่อยอยากทำราคาเท่าไหร่ขายตามตลาดธรรมดา พอพี่แบบไม่ได้ไลฟ์สด พี่อยากได้เกรดถูกก็แล้วแต่ความสมัครใจนะคะ ไม่ได้บังคับ อ๋อแคลืมบอกไปนะคะ กระสอบที่แคขายเป็นงานเมกาเกรด เอ สี่สิบห้า กิโลนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อย ตัวบวกลบ อิงจากน้ำหนักกระสอบเป็นหลักนะคะ อันนี้คือแคก็กำลังเอ่อเรียงหัวผ้าให้ดูว่ากระสอบที่แคเปิดเนี่ยหัวผ้าออกประมาณไหนนะคะ เพราะว่าหนึ่งกระสอบเนี่ยมันจะมีทั้งหัวผ้าแล้วก็น้ำสองนะคะ ทุกคนต้องไปแยกไปคัดนะคะ ถึงจะทำราคาได้นะคะ ไม่ใช่ว่าถังกระสอบเปิดมาคือแบบปัวปังแบบในรูปนี้ทั้งหมดไม่ใช่นะคะ